เครื่องมือค้นหา Search Engine กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราไปแล้ว ช่วยให้เราค้นหาข้อมูลได้ทุกอย่าง ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ ไปจนถึงงานวิจัยเชิงลึก แถมยังช่วยให้เราไม่พลาดข่าวสารล่าสุด ช้อปปิ้งออนไลน์ หรือแม้แต่ช่วยวางแผนการเดินทาง แค่ใส่คำค้นหาหรือคำถามง่ายๆ โลกแห่งข้อมูลก็อยู่แค่ปลายนิ้วของคุณแล้ว แต่เบื้องหลังการทำงานเป็นยังไง ทั้งหมดเริ่มต้นด้วย 3 ขั้นตอนพื้นฐาน การรวบรวมข้อมูล การจัดทำดัชนี และการจัดอันดับ การรวบรวมข้อมูล เครื่องมือค้นหาใช้โปรแกรมที่เรียกว่า Crawler หรือ Web Spider เพื่อหาหน้าเว็บใหม่หรือที่อัปเดต Crawler สำรวจเว็บโดยไล่จากลิงก์หน้าหนึ่งไปยังอีกหน้าหนึ่งเพื่อค้นหาหน้าเว็บใหม่หรือที่อัปเดต เพื่อเพิ่มลงในดัชนีการค้นหา การจัดทำดัชนี เมื่อพบเนื้อหาแล้วก็ถึงเวลาจัดทำดัชนี ข้อมูลที่พบจะถูกจัดหมวดหมู่ลงในฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าดัชนีการค้นหา คล้ายๆกับบรรณารักษ์ที่จัดหนังสือเข้าชั้นวางอย่างเป็นระเบียบ การจัดอันดับ เมื่อคุณถามคำถาม เครื่องมือค้นหาจะค้นหาข้อมูลจากดัชนีที่จัดทำไว้แล้ว และจัดเรียงลำดับความสำคัญของหน้าเว็บต่างๆ เพื่อให้คุณได้คำตอบที่ตรงใจที่สุด กระบวนการนี้ต้องใช้อัลกอริทึมที่ซับซ้อนมากๆ ซึ่งพิจารณาหลายปัจจัย เช่น ความถี่ และตำแหน่งของคำสำคัญในหน้าเว็บ คุณภาพโดยรวมของเนื้อหา และการวิเคราะห์ลิงก์ต่างๆ มายกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆกัน สมมุติว่าคุณกำลังมองหาร้านอิตาเลียนในเมือง เครื่องมือค้นหาก็จะทำงานทันที แนะนำรายชื่อเว็บไซต์ การเลือกเว็บไซต์เหล่านี้ไม่ได้สุ่ม แต่เป็นการจัดอันดับที่แม่นยำ โดยประเมินความเกี่ยวข้องของแต่ละหน้าตามการค้นหาของคุณ ตั้งแต่วินาทีที่คุณพิมพ์คำค้นหาจนถึงผลลัพธ์ที่ปรากฏอย่างรวดเร็ว คุณกำลังเห็นการทำงานที่ลื่นไหลของการรวบรวมข้อมูล การจัดทำดัชนี และการจัดอันดับ เป็นการเดินทางที่นำความรู้มาสู่ปลายนิ้วคุณในชั่วพริบตา